Affirmation คำย้ำจิต ฉันเชื่อมั่น ให้คุณลองจินตนาการว่า ทุกอย่าง พลิกผัน ในทางที่ดีสำหรับคุณ ทุกความฝันของคุณ ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว คุณได้รับข่าวดี อย่างไม่คาดคิด คุณจะรู้สึกอย่างไร จะบอกใครก่อน นี่คือสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับคุณ ยกระดับตัวเองให้พ้นจาก ความสงสัย ความกลัว การคิดมากเกินไป ตอนนี้ ทุกอย่างจะแตกต่างออกไป หยุดดิ้นรน ต่อสู้กับอุปสรรค เพราะทุกอย่างสำเร็จแล้ว เพียงคิด แล้วมันจะเกิดขึ้น กระบวนการของคุณ ขึ้นอยู่กับว่า คุณพร้อมแค่ไหน ที่จะยอมรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ บางครั้ง เราค่อยๆใช้เวลา อีกครั้ง เราคิดทบทวน และพร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด จักรวาลพร้อมมอบสิ่งที่ดีให้คุณ การที่คุณประกาศว่าพร้อมจะรับ เริ่มเปลี่ยนผลลัพธ์ของประสบการณ์ต่อไปของคุณ คุณจะเปลี่ยนจาก การรอคอย ไปสู่การควบคุมด้วยคำพูด ความคิด และการกระทำที่เปี่ยมพลัง เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ยอมรับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไป สัญญาณบ่งชี้มีอยู่แล้ว ซึ่งนี่ ก็เป็นอีกสัญญาณสำหรับคุณ ของขวัญมาถึงแล้ว พรต่างๆมาถึงแล้วตอนนี้ ยิ้มให้กับสิ่งนั้น รู้สึกถึงความสุข ที่รู้ว่าคุณพร้อมจะได้รับ คุณกำลังประกาศการเปลี่ยนแปลง ในเชิงบวก ในชีวิตของคุณ คุณไม่เป็นไร และคุณรู้สึกดีกับตัวเอง ซึ่งหมายความว่า คุณได้ทำความสงบกับอดีต และให้อภัยตัวเองแล้ว นี่เป็นการเชื้อเชิญโอกาส ความสุข และข่าวดีมากมาย เพราะคุณทำดีกับตัวเอง นอกจากนี้ คุณยังตระหนักว่า แต่ละช่วงเวลานั้น เต็มไปด้วยพลัง ในการสร้างประสบการณ์ใหม่ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นสำหรับคุณ สร้างและจินตนาการชีวิตของคุณใหม่ ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ด้วยรัก ไอเดียล เออร์เมส